สำหรับวันนี้หลวงตาขอปรารภธรรมะ หลวงตาเว้าข้างไว้แต่หลายมือพุ่น พุทธพจน์วันนี้เด้อ พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสไว้ว่ารักไขยานาคตังพยัง พึงป้องกันภัยที่ยังมาไม่ถึง อันนี้ต้องระมัดระวังเด้อ ว่าพึงป้องกันภัยที่ยังมาไม่ถึง เมื่อหันหลวงตาเว้าสรุปความแก่ความเจ็บความป่วย การตายการพลัดพราก เราจะทำอย่างไรจึงไม่เป็นอย่างนั้นอันนั้นหลวงตาเว้าสรุปให้ฟัง สำหรับมื้อนี้ก็ ขออธิบายเพิ่มเติมเสริมอีก ภัยยังไม่มาถึง อันนี้มันกว้างขวางหลายอีดีเด้ ญาติโยมไหม อย่างคุกตารางมันมีอยู่อันนี้ก็คือภัยอันหนึ่ง อันนี้พึงป้องกันภัย ทำอย่างไรเราจึงไม่ติดคุกติดตาราง อันนี้ต้องคิด เป็นต้น อื่นๆคือกัน และมันนี่ขั้นเว้าให้มัน ละเอียดลงไป ภัยที่ยังมาไม่ถึงก็คือนรก เปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน ตายแล้วทำอย่างไรจึงไม่ไปเกิดในนรก เป็นเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน ที่หลวงตาว่าไว้นั้น บ่อยๆประจำประจำนี่พุทธเจ้าเพิ่นแสดงไว้แล้วก็พระตถาจารย์เพิ่นแสดงไว้ ฆ่าไก่ตัวเดียวเราจะต้องถูกเขาฆ่าเราห้าร้อยชาติ เหตุจังใดเฮาจังสิบ่ถือขา เห็นบ่มันเป็นเรื่องใหญ่อีหลีใด เพึงป้องกันภัย ที่ยังมาไม่ถึง เดี๋ยวนี้เฮาบ่ทันได้ถือขา แต่ว่าคันเฮาเฮ็ดบาปไว้ และเฮ็ดจังใดมันจังสิบ่ถือขา จังซี่เป็นต้นจังซี่นะ เพราะฉะนั้นเด้อ หลวงตาจะสิได้ยก ขออัดขอธรรมมาชี้แจงไปฟังสั้นๆอีกสักก่อน จะหน่อยเพิ่นสิอิ่มแล้วนี่หั่นเห็นบ่ เพิ่นปิดบาทเลยได้นั่น เนาะ <coughs> ไอ้เรื่องที่จะเว้ามื้อนี้หั่น คันเฮาเฮ็ดจังใด เฮาจังบ่อายุสั้น เว้าหม่องนี้ซะก่อนซะ เราจะป้องกันอย่างไร จึงอายุยืนยาวนาน เฮ็ดจังใด เพิ่นให้รักษาศีลข้อที่หนึ่งเด้อ รักษาศีลข้อที่หนึ่งปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ถ้าผู้ใดมีศีลข้อที่หนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ เด้อไม่ฆ่าสัตว์ อันนี้คือวิธีป้องกันภัยไม่ให้อายุสั้นพลันตาย คันผู้ใดบ่ฆ่าสัตว์นี่อายุยืนเว้าจังซี่ซะ เห็นบ่ วิธีป้องกันได้นี่ บัดนี้คันเฮาเคยฆ่าสัตว์มาแล้วเฮ็ดจังใดบัดนี้ เอาเฮ็ดจังใดบัดนี้ ฆ่ากบตัวหนึ่งก็ห้าร้อยชาติเขียดตัวหนึ่งก็ห้าร้อยชาติ ปลาตัวหนึ่งก็ห้าร้อยชาติกระปูตัวหนึ่งก็ห้าร้อยชาติหอยหน่วยหนึ่งก็ห้าร้อยชาติ ได้เฮ็ดจังใดบัดนี้ เอาญาติโยมคิดเบิ่ง กัมมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมก้มบ่ม่มก้มบ่วิต โบราณว่า คิดเอาก็บ่ได้ คันเคยฆ่าสัตว์มาแล้วก็ ลงนรกแน่นอน คันลงนรกแล้วยังบ่พอเด้ ยังเกิดไปเป็นไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานถือเขาขาแล้วขาอีกขาแล้วขาอีกว่าแต่เข่าท้องแม่เถาะ เห็นปลาคอตัวใหญ่ๆท้องใหญ่ๆโดดแซบแซบโหลด อยู่ในท้องแม่มันจักโต ใครนั่น ก็ถือขา เห็นเต่าขามทาง ออมออมออม จอดรถแล้วก็ไปเอาเตาขึ้นรถ ไปหอดก็ไปขากิน เห็นบ่ อันนี้คันผู้ใดเคยฆ่าสัตว์มาหลุดเป็นแนวนั้น บัดนี้คัน เฮาสิป้องกันจังใดไผบ่ทันได้มาฮอดเฮาได้นี่ เพราะว่าบุญกุศลที่เฮาสร้างมามันยังหลายอยู่ เดี๋ยวนี้ ภัยที่เราสร้างบาปไว้ยังไม่มาถึงเราเราจะทำยังไง เด้อ เว้าขอนี่ซะก่อนซะขออื่นจังเว้ามือใหม่ เอาบาปออกจื้อไว้เด้อ คือการก็มีคดีความมาละลด แก้คดีความให้พ้นซะก่อน ให้เบิดซะก่อนคดีความนั้น มีคดีติดตัวก็ชำระคดีความนั้นให้หมดก่อน เราจึงจะอยู่ในโลกมนุษย์ได้อย่างสะดวก ข้อนี้ฉันใด ผู้ใดเคยฆ่าสัตว์มา ก็เอาบาปออกให้หมดซะก่อนก่อนตาย ก่อนตายพร้อมใด พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในครินมานนทสูตรว่าดูก่อนอานนท์ ผู้ใดใครก็ตามเข้าใจว่าตายแล้วจึงตกนรก ชื่อว่าเป็นบุคคลผู้หลงอยู่อานนท์ คันว่าเข้าใจแล้วจึงจึงตกตายแล้วจึงตกนรกนั่น ความจริงอานนท์คนจะตกนรกมันต้องตกนรกตั้งแต่ยังไม่ตาย เห็นบ่ นาบูแต่ละเทือนั่นคือตกนรก อ้าวผู้ใดบ่เคยนาบูดยกมือขึ้น ผู้ใดบ่เคยเครียดให้คนยกมือขึ้น บ่เคยสูนให้คนยกมือขึ้น แสดงว่าบ่กล้ายกเนาะ <laughs> จังสินะ มันตกนรกอยู่เรื่อยๆจังสิ จะน้อยก็หืมท่านว่า เฮ้อแล้วก็ลงนรกแหละผู้เฮ้อหั่น บ่แม่นแนวดีได แต่ว่าเพิ่นบ่เข้าใจเพิ่นว่าเพิ่นไข้เติบเขาย่านเพิ่นเพิ่นว่า โอ้ยตะลุตนศาสตร์คนแห้ง เฮ็ดให้คนย่านแล้วเพิ่นว่าเพิ่นไข้แน่ แม่นบ่กระปุก นี่นาคได้นี่ <laughs> บวชวันที่สามได้นี่ กับพ่อเดชาหลานเขยแม่ใหญ่เตียงทองเด้อแม่ชี่เตียงเฮา เปิดมาที่มาบวชน้ำกันได้นี่ทองเอเตมะยังพันเตเด้อ หน้าคู่อะไร จังสินะ เฮ้อย่ำใดกะสร้างเด้อ งุดงิดย่ำใดกะสร้างศูนย์ย่ำใดกะสร้าง นาบูนาบึ้งคือสัตว์นรกทั้งหมด บ่แม่นแนวดีเลยเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าเรียกว่า ดูก่อนอานนท์ ผู้ใดใครก็ตาม ถ้าเข้าใจดังที่กล่าวมาแล้วนี้ชื่อว่าคนหลงอานนท์ ความจริงคนจะตกนรกมันต้องตกนรกตั้งแต่ยังไม่ตาย วิธีป้องกันไม่ให้ตกนรกทำอย่างไร เอาบาปออกจื่อไว้เด้อ เฮาให้ท่านแต่ละเทือนนิพพานะปโยโหตุ สมาทานศีลแต่ละเทือนนิพพานะปโยโหตุน้อมจิตไปพระนิพพาน <coughs> จิตเฮาสิสูงขึ้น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 จังสินะ เพราะว่าคนมีปัญญา เลี้ยงบิดามารดาก็สาธุนิพพานะปัจจโยโหตุ สร้างคุณงามความดีใดๆก็สาธุนิพพานะปัจจโยโหตุสงเคราะห์ญาติก็สร้าง เอาอาหารไปสงเคราะห์ญาติที่ยังสงเคราะห์ญาติเรื่องใดก็สร้างเอาเงินไปให้ นิพพานะปัจจโยโหตุเฮ็ดไว้จังสิ เมื่อเฮ็ดอยู่จังสิเฮ็ดไปเฮ็ดไปมันนี่ก็ มีโอกาสเจริญภาวนา เจริญวิปัสสนาภาวนาเจริญสมถภาวนา ถ้าเจริญสมถภาวนาเนี่ย ก่อนนอนฝึกกุมือกุมือ เพ่งลงไป เพ่งลงไปจนจิตมันสงบ คันจิตสงบยามใดเป็นสมาธิเป็นฌานนั่น คันตายเนี่ย บ่ไปนรกพรหมโลกเป็นที่ไปเห็นบ่ เพื่อให้ป้องกันจังสิ ไปอยู่พรหมโลกเท่าใดกับร้อยกับพันกับ ตกจากพรหมนรกพรหมโลกมาบัดนี้ คันประมาทอีกจังลงนรกอีก เห็นบ่ แต่ว่าคันให้เด็ดขาดอีหลีเจริญวิปัสสนาภาวนาคือหลวงตาบอกเป็นฟังประจำก่อนนอนกราบพระห้าครั้ง พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูประชาอาจารย์นะก็ นอนนอนนอนหนอลงไปกับหัวทั้งหมอนกับพองหนอยุบหนอสังเกตไป สังเกตไปญาติโยม สังเกตไป สังเกตไปสังเกตไปสังเกตไป บ่ให้เพ่งได้บ่ให้จ้องได้ มันเร็วเข่าเร็วเข่าแน่นเข่าแน่นเข่าซาลงซาลงซาลงวุบ บางเถื่อมันสับประงกนอนอยู่หั่นวุบลงไปมันสะดุ้งนะ ก็บ่เป็นหยังสังเกตเรื่อยไปสังเกตเรื่อยไปสังเกตเรื่อยไป คันมันเร็วเข่าเร็วเข่าหรือแน่นเข่าแน่นเข่าซาลงซาลง วุบลงโหลด วุบลงบัดนี้เราเจอได้อีหลีว่ามันดับไปตอนใดมันหลับไปตอนใดมันเงียบไปตอนใดตอนนั้นตายไปตอนใดตอนหยุบหรือตอนพองจื้อได้ ระเบิดตุ่มหัวใจเหมือนฟ้าผ่า ผู้ใดก็สร้างคันภาวนาได้จังซี่นั่น อันนี้หันภัยในอบายภูมิเบิดเลย พระพุทธเจ้าเพิ่นให้ป้องกันภัยที่ยังไม่มาถึงนี่ให้ป้องกันจังซี่ เมื่อเฮาป้องกันได้แล้วจังซี่ชีวิตของเราญาติโยมทั้งหลาย ก็จะเป็นอิสระ จิตจะผ่องใสอยู่ตลอดเวลาแม้จะเคยฆ่าสัตว์มาเป็นล้านตัว เคยทำบาปอะไรมากินเหล้าเมายาสูบฝิ่นกัญชายาบ้ายามาก็ตามเป็นต้น ขาดกระเด็นครั้งเดียว คันเจอได้นางภาวนาพองหนอยุบหนอก็เลี้ยวเขาเลี้ยวเขาแนนเขาแนนเขาซาลงซาลงบุ๊บจื้อได้ก็สร้าง นอนอยู่จื้อได้ก็ตามเวลามันบุ๊บลงน่ะจื้อไว้อันนี้เด้อ เอาไปแก้ได้ จำได้ครั้งเดียวเท่านั้นอบายภูมินรกเปรตสุรกายสัตว์เดรัจฉานไม่มีเลย เห็นบ่ บาปที่เคยทำมาทั้งหมดขาดกระเด็นครั้งเดียว อันนี้คือพุทธพจน์ตัดที่ตัดไว้ว่ารักขยานาคตังพยัง พึงป้องกันภัยที่ยังมาไม่ถึง นี่เฮาระมัดระวังและป้องกันภัยได้อย่างนี้แล้วสะดวกเบิดทุกประการเพราะฉะนั้นมื้อนี้หลวงตาปารภมา ก็เห็นสมควรแก่โอกาสและเวลาเนาะ คือสิอิ่มเบิดแล้วแหละแม่ซี่ก็นั่งเซยอยู่แล้ว เศร้าหย่ำแล้ว ครูบาอาจารย์ก็เงียบแล้วก็คิดว่าสมควรแก่โอกาสและเวลา ด้วยอานุภาพบารมีคุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ คุณงามความดีบารมีธรรมทั้งหลายทั้งปวง ที่พระเถรานุเถระครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สามเณรแม่ชีแม่พราหมณ์ ที่ได้ศึกษาเราเรียนภาคเพียรประพฤติปฏิบัติธรรมมา บุญกุศลทั้งหลายทั้งมวลที่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ทุกท่านทุกคนทุกฝ่ายที่มาแล้วนี่ก็ดีไม่ได้มาก็ดี ทั่วประเทศไทยของเราตลอดทั่วโลก ที่มีโอกาสเกิดมาเป็นมนุษย์พระพุทธศาสนามีโอกาสให้ทานรักษาศีล เจริญเมตตาภาวนามาแล้วเป็นต้นหลับตาลงสักนิดสำรวมจิตให้มั่นคงเป็นสมาธิ น้อมจิตให้เข้าถึงบุญกุศลบารมีธรรม น้อมบุญกุศลบารมีธรรมให้เข้าถึงจิตถึงใจ เมื่อจิตใจของเราท่านทั้งหลายสมบูรณ์บริบูรณ์ไปด้วยบุญด้วยกุศลแล้ว จิตใจย่อมแช่มชื่นเบิกบานเอิบอิ่มผ่องแผ้ว แล้วเราค่อยน้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรรัชกาลที่เก้าพร้อมด้วยบุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้า ทุกๆพระองค์ที่สวรรคตไปแล้ว พระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ที่สิ้นพระชนม์ไปแล้ว น้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้าพระบรมราชชนนีพันปีหลวง น้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินีราชคุณพระราชินีนาถพิราชกัญญาณีตลอดพระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ น้อมบุญน้อมกุศลถวายแด่บุรพาจารย์เจ้า พระเถราจารย์เจ้าของเราท่านทั้งหลายทั่วประเทศไทยของเราตลอดทั่วโลก อุทิศบุญกุศลให้แก่บิดามารดาของใครของมันเด้อ เนื้อก็เห็นใบหน้าของพ่อเนื้อก็เห็นใบหน้าของแม่ จากไปแล้วก็ตามมีชีวิตอยู่ก็ตามพ่อแม่เมตตาให้ชีวิตเราท่านทั้งหลายมา อุทิศบุญกุศลให้แก่ปู่ย่าตายายสามีภรรยาบุตรธิดาลูกหลานครูประชาจารย์ผู้มีอุปการะคุณทั้งหลายทั้งปวง ตลอดเทวดาอารักษ์เจ้ากรรมนายเวรบรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลายขอทุกๆฝ่ายจงรับรู้และรับทราบขอให้อนุโมทนาสาธุการเหมือนกับตนทำเองถ้ามีความทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้ามีความสุขอยู่แล้วขอให้สุขยิ่งๆขึ้นไป ขอพระเถรานุเถระครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สามเณรแม่ชีแม่พราหมณ์ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทุกท่านทุกคนทุกฝ่ายที่มาแล้วนี่ก็ดีไม่ได้มาก็ดี ทั่วประเทศไทยของเราตลอดทั่วโลก ขอทุกฝ่ายจงมีแต่ความสุขความสงบความร่มเย็น เจริญรุ่งเรืองในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดไป เจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ คืออายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติเนื้อคิดสิ่งใดเป็นไปโดยชอบประกอบไปแล้วด้วยธรรม ขอความคิดความปรารถนานั้นๆจงพรันสำเร็จจงพรันสำเร็จจงพรันสำเร็จ และในที่สุดขอให้มีโอกาสได้ประพฤติปฏิบัติธรรม นำตนให้พ้นจากความทุกข์ถึงสันติสุขกล่าวคือมรรคผลพระนิพพานด้วยกัน จงทุกท่านทุกคน เทอญ